สวัสดีครับ ฝึกถามและตอบ คุณครูจะอ่าน A นักเรียนจะอ่าน B นะครับ Hello, I am Elvis. What's your name? สวัสดีครับ ผมชื่อ Elvis แล้วคุณชื่ออะไร I am from Cameroon. Where are you from? ผมมาจากประเทศแคเมรูน แล้วคุณมาจากประเทศอะไร I live in Khon Kaen now. Where do you live? ตอนนี้ฉันอยู่ที่ขอนแก่น แล้วคุณอาศัยอยู่ที่ไหน I am forty-five years old. How old are you? ฉันอายุ สี่สิบห้า ปี แล้วคุณอายุเท่าไหร่ I like to eat Thai food. What about you? ฉันชอบกินอาหารไทย แล้วคุณล่ะ I am working now. What are you doing? ฉันทำงานอยู่ครับ แล้วคุณกำลังทำอะไรอยู่ I am at work now. Where are you? ตอนนี้ฉันอยู่ที่ทำงาน แล้วคุณอยู่ที่ไหน Thank you.